องหนุ่มที่ทำงานด้วยกันมา
อ่า
ตัวตนของแต่ละคนเป็นจริง ๆ แล้วเป็นคนยังไง
ทุกๆการจบบทสนทนาที่วางสายไปแล้วคันแรกน่ะเขากลัวว่าการจบบทสนทนาในการพูดคุยเนี่ยจะห้วนเกินไปเขาก็จะส่งมา love you นะตลอดเวลากับคันเล่นนะแต่พี่จองเนี่ยกล้องไม่มีและเผาข้าวหลามอยู่ยุงกัดดูพี่จองเห็นไหมที่จูดี้บอกว่าเนี่ยกล้องไม่มีแล้ว
อืม
วางกล้องแล้วแล้วรอกำลังจะจะดับไฟเผาเก็บข้าวหลามพี่จองรู้ไหมว่าเนี่ยยุงมันตัวอย่างเนี้ย พี่จองอะตอนออกไปซื้อข้าวอะซื้อยากันยุงแบบน้ำมาด้วยแล้วมาทาขาให้หนูว่า
โอ
เอออันนี้แบบไม่มีไม่มีกล้องถืออยู่อ่ะพี่
โอ้เขารู้สึกแบบเออ
เออ
จองอ่ะรู้จักกันสักสามคลิปเองอ่ะ
เอาใจใส่
โคตรน่า
ใช
แสดงว่าเป็นหนุ่ม่ที่แคร์ความรู้สึกคนนะ
รักเลย
ใช่
แล้ว
sensitive และแคร์ความรู้สึก
พี่
แล้วอีกหนึ่งคนที่มาเพิ่มนี่เป็นใคร
คน น้อง
น้องแดน
มาจากไหน
แดน
น้องแดนลูกเล็กเลยน้องแดนลูกเล็กสุดเลยแก๊งเลยอย่างเงี้ย
มามาจากไหนฮะมาได้ยังไง
น้องก็ แก๊งเพื่อนเขานั่นแหละเคยเจอกับจูดี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแต่น้องแดนจะเออเรียนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเออเขาจะอยู่เมืองไทยน้อยกว่า
อืม
ครับ
เพราะเขาจะพูดไม่เก่งสุดเลยใช่
อืม
แต่เขาก็จะน่ารักขี้อ้อนตามภาษาเขาแหละเขาไปจะไปจำคำชมจากไหนเขาไม่รู้สวยที่สุดในโลก
โอ้ย
สวยเกิน ของแท้
ของแท้
เพื่อจะให้หนูอะเอ็นดูเขาที่สุดเลยอย่างเงี้ยเออหนูเอ็นดูเขาอยู่แล้วเพราะหนูเพราะว่าเขาเล่นเนี่ยเราต่อปากต่อคำอยู่แล้วไงเออ
น่ารักเนาะ